Podcast is working.
เดี๋ยวมี side quest ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
Renegades torched your home. It might.
ก็คือด้านบนนี้เลย
Killian was a harmless eccentric.
เป็น side quest
Turns out he was a night runner.
นะครับ
And he has a daughter.
After Party นะครับเพื่อนๆ ก็คือให้ถามคนรอบๆนะครับ เกี่ยวกับ Lawan นะครับ
Work on you too.
นะครับ เราถามคนรอบๆนี้ได้เลยนะครับ
Or
Hey there.
Have you seen Lawan?
บอกเห็น Lawan หรือเปล่า
There's still some booze left, I'm sure. Well, I think there is.
No, listen, I'm looking for Lawan.
ใช่กำลังหามอง หาลาวันอยู่
But she was with you on the roof.
And then she left and came here.
ผมบอกเห็นอยู่กับนายนี่
Here.
Here, yes.
ที่หลังคา
Jesus. Have you seen her or not?
เห็นหรือเปล่า
Yeah.
You have? When? Did she leave?
I saw her with you on the roof.
พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
Yes,
ก็คือเขาบอกมา 2 รอบแล้วว่าเห็นกันอยู่กับเรา
I know that. Yes. Okay. Never mind.
คือเขา มึนแล้วนะครับ
Enjoy the party.
เขาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
Hey, you too, Aiden.
<laughs> คือคนนี้พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
Fuck me. People will always complain. We're alive, and that's what counts.
เขายังยืนยันบอกว่าเห็นอยู่กับนายนี่ อยู่บนหลังคา ก็เห็นอยู่กับนาย ย้ำอยู่นั่นแหละ
Come on, tell me.
เอานี่แฮกคอนนะครับ
Hakon.
Aiden, what did you say to her? What did you do?
อ๋อพูดอะไรกั
Wait, what?
บ Lawan เนี่ย
Why?
She was quite,
เดี๋ยวรอก่อนเพื่อนมีอะไร
well, let's just say she was in no mood for celebration. I tried following her, but you know her, Aiden.
รู้สึกว่าไม่ค่อยมี อารมณ์ในการ มาเฉลิมฉลองนะ ครับ
She doesn't let you, you won't ever find her.
เอา
The Butcher's men are addicts to a weird kind of drug.
ตกลงก็ ยังไม่รู้แฮะ ไปถามบาร์เทนเดอร์ก็ได้
<sighs> Alumid all over.
Nicholas, I'm looking for Lawan.
Boy, oh boy, leaving your own party just like that? I mean, she was here for like a minute, then she was gone. What got into her? A few years ago, I would just say women.
เหมือน ไปแล้วนะครับ
I just don't get women. But something tells me this is more complicated than just that.
ดู Lawan เข้มแข็งขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ดูแบบเหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึก happy มากนะครับ กับ การเฉลิมฉลองที่ตัวเองได้เป็นNight Runner นี่แฟรงค์นี่
Frank, have you seen Lawan? Did she leave?
เห็น Lawan หรือเปล่าแฟรงค์ เขาออกไปแล้ว ยัง
Yeah, that was strange. She seemed upset.
รู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะครับ
Did she say anything?
หมาย ถึง Lawan รู้สึกอารมณ์ไม่ดี
Where was she going?
No, sorry.
เขาได้บอกอะไรหรือเปล่า
No clue.
Lawan ได้บอกอะไรหรือเปล่า ไม่นะ
She's a night runner now, you know. It's a big deal.
บอกว่า ตอนนี้ลาวันได้เป็น Night Runner แล้วนะ สรุปไม่ได้คำตอบนะครับ
She's not here, so she probably went back to her place.
บอกว่า ลาวันไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คที่ Lawan นะครับ ที่ Lawan อยู่ Lawan นี่ชื่อเหมือน คนไทยเลยนะเพื่อนๆ
Come on, tell me that. She's still seeing that. Oh, yeah. So, does the video still have...
ข้างบนเหรอ อ๋อ โอเค
Don't you recognize it? Pilgrim? Hello.
อยู่ที่นี่หรือเปล่า Lawan เอ้า มีจดหมายปะ อ๋อ เป็นจดหมายจาก Lawan นะครับ L ก็คือย่อมาจาก Lawan ให้เรานะครับ บอกว่าไม่ต้องตามหาฉันนะ ฉันอยากอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่าทำไมนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ยังจะกลับมาแหละ ก็เนี่ย ประมาณว่าเขาอยากจะไปจัดการตัวเองให้ดีนะครับ ในลักษณะของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับ เขายังคงรู้สึกแบบสับสนหลายๆเรื่องนะครับ เขาบอกเขาต้องการเวลา เขาเคยทำไม่ดีกับเราด้วยนะครับ ตอนนั้นก็พูดไม่ดี แล้วก็เคยหายตัวไปดื้อๆเลย อยู่เป็นพักเลยครับ ก็เขาก็รู้สึกแย่นะครับ แล้วก็ทำตัวไม่ดีตอนนั้นที่เขาคิดจะฆ่าแฮคคอนนะครับ เหมือนแบบค่อนข้างจะมีความแค้นน่ะ แล้วมันแสดงออกมาแบบเหมือนกับสัญชาตญาณดิบ แล้วก็ด่าเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ธุระของนายแล้วด่าเราแบบใช้คำหยาบของฝรั่งนะครับ ฟักเลยอะ ใช้คำว่าฟักเลย <laughs> เขาเลยรู้สึกผิดครับ เขาก็เลยเหมือนกับว่าขอเวลาไปทำใจ ไปรู้สึกสำนึกอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็เลยไม่อยากให้ใครรบกวน นี่เขาทิ้งโน้ตให้เราประมาณนี้นะครับ
Take all the time you need, Lawan.
ใช่ ต้องการ เวลานะ ครับ
Just come back soon.
แล้วให้กลับมาเร็วๆนี้นะครับ โอเคนะครับ after party ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้libation ได้ square libation มา ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเบียร์หรือเปล่า หรือว่ามันคือไวน์หรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ นี่มันเนื้อเหรอเนี่ย มันเหมือนก้อนหินเลยอะ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ quest after party นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คือเราตามหา Lawan นี่แหละครับ แต่ว่า ไม่เจอนะครับ เพราะว่า Lawan เขาไม่ได้อยู่กับที่นี่นะครับ เขาออกไปข้างนอก เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาไปไหนนะครับ เนี่ย after party คืออันนี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Lawan ล้วนๆเลย เราจะต้องไปถามคนที่อยู่ในบาร์ ไปถามทั้งแฟรงค์ทั้งนิโคลัสเนี่ยทั้งแฮคคอน แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ได้คำตอบว่าทุกคนไม่รู้ว่า Lawan อยู่ไหน แล้วเราก็ขึ้นมาที่ห้องนี้นะครับ ก็มาเจอกับโน้ตที่ Lawan ให้เราไว้ ซึ่ง Lawan ก็บอกว่าเขาขอเวลา ให้กับตัวเองนะครับ อยากอยู่คนเดียว เราก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมา Lawan ก็จะกลับมาเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็มาโม Channel นะครับสำหรับ quest รอง After Party ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามี quest อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ